เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ของขวัญ ที่ไม่รู้ครับ ว่าใครส่งมาให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแป้งครับ ตัวคุณแป้งเองเนี่ย เป็นหญิงสาววัยทำงาน ก็ทำงานมาได้ สี่ห้า ปีแล้วล่ะครับ ตัวเธอเล่าให้ฟังครับว่าเธอเนี่ยโชคดี ได้ที่ทำงานที่ดีมากๆครับ ทั้งรุ่นพี่ ทั้งหัวหน้า ทุกคนเป็นกันเองมากๆ คอยเอาใจใส่กัน ราวกับว่าเป็นคนในครอบครัวเลยครับ เธอเองเนี่ยก็มีความสุขกับการทำงานครับ ทำให้เธอเนี่ยสามารถทำงานมาได้ยาวนานถึง ห้า ปี ก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงที่เธอเรียนจบมาใหม่ๆนั่นแหละครับ มาฝึกงานแล้วก็อยู่ทำงานที่นี่เลยจริงๆ ตัวคุณแป้งบอกให้ฟังครับว่าที่เนี่ย ทุกครั้งที่มีกิจกรรม ทุกคนก็จะมารวมตัวกัน มีปาร์ตี้จัดเลี้ยงฉลองกัน ซื้ออาหารเครื่องดื่มมากินกันเป็นประจำอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นวันสำคัญสำคัญ ก็ยิ่งขาดไม่ได้เลย และยิ่งไปกว่านั้นครับ ถ้าเป็นวันเกิดของคนในออฟฟิศแล้ว ก็ยิ่งฉลองกันหนักเลยครับ ซึ่งหัวหน้าก็ไม่เคยห้ามครับ เพราะหัวหน้านี่แหละ ก็เป็นตัวตั้งตัวตีในระดับหนึ่งเลย เรื่องราวมันเกิดขึ้นครับ หลังจากที่ ตัวคุณแป้งเนี่ย ใกล้จะถึงวันเกิดของตัวเธอเอง ตัวเธอก็รู้อยู่แล้วล่ะ ว่าทางออฟฟิศเนี่ยจะต้องจัดงานวันเกิดให้กับเธออย่างแน่นอน ซึ่งทุกคนก็มาคุยกันครับ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ว่าอยากกินอะไรบ้าง อยากดื่มอะไรบ้าง มาแอบแอบถามคุณแป้งเองก็ตามว่าคุณแป้งเนี่ยชอบอะไร เผื่อจะได้ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดซะเลย คุณแป้งก็สนุกสนานครับ มีความสุขที่เห็นว่าทุกคนเนี่ยใส่ใจในตัวเธอ ต้องบอกให้ฟังก่อนนะครับว่าคนในออฟฟิศของคุณแป้งเนี่ย ไม่ได้มีจำนวนเยอะมากครับ ก็จะมีสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเท่านั้นเอง งานที่เธอทำเนี่ย ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านบัญชีครับ เลยไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะมากเท่าไหร่ วันๆก็จะนั่งทำอยู่หน้าคอมซะส่วนใหญ่ครับ เมื่อไหร่ที่เคลียร์งานเสร็จครับ ก็จะทำให้มีเวลาว่าง มานั่งคุยกันปาร์ตี้สังสรรค์กันเป็นธรรมดา หลังจากที่การเตรียมตัวครับ การพูดคุยกันผ่านไปครับ จนถึงวันเกิดของตัวคุณแป้งจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนครับก็มาทำงานกันตั้งแต่เช้าครับ เพื่อที่หวังว่าเมื่อเคลียร์งานเสร็จเนี่ย ก็จะได้เข้าสู่โหมดปาร์ตี้กัน แล้วก็เป็นไปอย่างที่นึกคิดครับ ทำงานไปทำงานไปอย่างเร็วครับ ไม่ทันถึงช่วงเย็นดี งานก็เสร็จสิ้นครับ ทุกคนก็มารวมตัวกันครับ แล้วก็จัดปาร์ตี้กัน มีการสั่งอาหาร มีการนำเครื่องดื่มมา รวมตัวกันสนุกสนานกันใหญ่ครับ ตัวคุณแป้งเองก็สนุกครับ ชอบใจ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับ มันรวดเร็วมากครับ เวลาแห่งความสุข ตัวคุณแป้งรู้ตัวอีกทีก็คือ ทุกคนเนี่ยแทบจะแยกย้ายกันละ รวมถึงตัวคุณแป้งเนี่ยก็จะไม่ไหวละ แล้วก่อนที่เธอจะกลับบ้านครับ เพื่อนๆในออฟฟิศทุกคนเนี่ยรวมถึงตัวหัวหน้าเองก็มีของขวัญมาให้ครับ ซึ่งก็ไม่ได้มอบให้ตัวต่อตัวนะครับ ทุกคนก็วางกองไว้ เป็นเหมือนกองใหญ่ๆเลย มีทั้งกล่องเล็ก กล่องใหญ่ มีชิ้นเล็กๆ ชิ้นใหญ่ๆ เต็มไปหมดครับ ตัวคุณแป้งเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากครับ และรู้สึกเป็นเกียรติมากที่เพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งหัวหน้าเองเนี่ยใส่ใจเธอขนาดนี้ จากนั้นครับเมื่อเลิกปาร์ตี้เสร็จครับ ทุกคนก็ช่วยกันขนของช่วยเก็บของครับ แล้วก็ขนของที่เป็นของขวัญของคุณแป้งเนี่ยไปส่งคุณแป้งถึงรถครับ คุณแป้งก็ยิ้มขอบคุณทุกคนเป็นอย่างดีครับ จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้านครับ ตัวคุณแป้งก็นำของขวัญที่ตัวเองได้ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาในบริเวณบ้านครับ เก็บไว้ในที่ของโซนรับแขกครับ แล้วก็ตัวคุณแป้งเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังเนี้ยเพียงลำพังครับ เพราะว่าเป็นบ้านเช่า ตัวเธอเองเนี่ยมาทำงานไกลจากบ้านของตัวเอง หลังจากนั้นครับก็ไปอาบน้ำอาบท่าจนเรียบร้อย แล้วก็มานั่งเปิดของขวัญทีละชิ้นทีละชิ้น เปิดไปก็ยิ้มไปครับ มีความสุข เพื่อนแต่ละคนมีความใส่ใจ ตั้งใจเลือกของขวัญมาให้เธอเป็นอย่างดี บางอย่างก็เป็นของใช้ที่จำเป็น บางอย่างก็เป็นของที่เธอชอบ บางอย่างก็เป็นของตลกกวนๆ จนตัวคุณแป้งเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยไปสะดุดกับของชิ้นหนึ่งครับ มันเป็นกล่องเล็กๆ ตอนแรกก็คิดครับว่า เอ้ย กล่องเล็กแบบเนี้ยมันลักษณะน่าจะเป็นเหมือนของมีค่าแน่เลย ก็เปิดออกมาดูครับ ปรากฏว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกำไลครับ กำไลนำโชคอะไรประมาณนี้ครับ ที่ถูกร้อยด้วยหินลูกปัดครับ แล้วก็มีเหมือนตัวรูปปั้นอะไรสักอย่างหนึ่งใหญ่ๆ ตัวคุณแป้งเองก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกชอบใจครับ ด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว กำไลน่ารักน่ารัก แถมยังเป็นเรื่องโชคเรื่องลางอะไรแบบนี้อีก ก็ยิ่งชอบไปใหญ่ แต่ที่แปลกก็คือในกล่องเนี่ยครับ ไม่มีจุดไหนที่สามารถระบุได้เลยครับ ว่าใครเป็นเจ้าของกล่องที่ซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้กับเธอ ตัวเธอเองก็ แปลกใจครับ ก็ไล่เช็คกล่องอื่นๆ เปิดกล่องอื่นๆจนหมดครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อครับ หรือต่อให้ไม่มีชื่อ ก็จะเป็นเพื่อนที่แบบสนิทสนิทครับ เขียนแกล้งมาแล้วไม่ลงชื่อ ซึ่งเธอก็จะจำได้ทุกคนครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าออฟฟิศเธอเนี่ยคนไม่ได้เยอะนัก สุดท้ายครับก็สรุปไม่ได้อยู่ดีว่าของชิ้นเนี้ยกำไลชิ้นเนี้ยใครเป็นคนให้มา แต่ตัวคุณแป้งเองก็รู้สึกชอบใจและขอบคุณในใจแล้วครับ จากนั้น ก็ผ่านไปอีกหนึ่งคืนครับ เช้าตื่นขึ้นมาครับ ตัวคุณแป้งเองก็ นำกำไลชิ้นเนี้ยใส่ติดตัวเธอไปด้วย แล้วก็ไปทำงานตามปกติครับ หลังจากนั้นครับระยะเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ ผ่านไปเป็นอาทิตย์ ผ่านไปเป็นเดือน ตัวคุณแป้งเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยมีความรู้สึกว่าหลังจากที่เธอใส่กำไลเส้นเนี้ย เธอรู้สึกว่าเธอโชคดีครับ ไม่ว่าจะไปยืนต่อคิวร้านอาหาร คนที่อยู่คิวข้างหน้าก็มักจะเดินออกไป ไม่ว่าจะไปซื้อขนม แบบร้านที่ขายดีๆครับ ก็มักจะเหลือชิ้นสุดท้ายสองชิ้นสุดท้ายให้เธออยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งซื้อลอตเตอรี่ครับ เธอก็ถูกรางวัลครับสองตัวสามตัว ตั้งแต่ใส่กำไลชิ้นนี้ คุณแป้งก็เลยรู้สึกว่ากำไลชิ้นเนี้ยต้องเป็นกำไลโชครางที่นำโชคให้กับตัวเธอสุดๆแน่นอน ก็ยิ่งรู้สึกว่าขอบคุณขอบใจกับคนที่ให้มากๆครับ ระยะเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ จากหนึ่งเดือน เข้าไปสองเดือน เข้าไปสามเดือน ความโชคดีก็เหมือนจะมีมากขึ้นมากขึ้น แต่อยู่ๆครับ ตัวคุณแป้งเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ในช่วงเวลาเย็นครับ หลังจากที่เลิกงานเนี่ย กลับบ้านมาแล้ว แล้วเอามอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อกับข้าวครับ รถของเธอเนี่ยไปล้ม ซึ่งสาเหตุของการล้มเนี่ย ตัวคุณแป้งก็บอกไม่ได้ครับว่าคืออะไร เพราะเจ้าตัวเนี่ยก็ขี่มาตามปกติครับ แล้วก็เลี้ยวไปตามทาง และในจังหวะที่เลี้ยวน่ะ อยู่ๆรถมันก็สไลด์ล้มลงไปเลย แต่ยังโชคดีครับที่ตัวคุณแป้งเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายครับ มีแต่แผลฟกช้ำครับ ตัวเองก็คิดว่าอ่ะรถล้มขนาดนี้ได้แค่แผลฟกช้ำก็ถือว่าเป็นโชคดี ที่ไม่ได้เจ็บอะไรมาก หลังจากนั้นครับ ระยะเวลาก็ผ่านไปอีกครับ ตัวคุณแป้งบอกว่าเธอเนี่ย เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีครับ เริ่มมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ของหล่นทับ ชั้นวางหนังสือแฟ้มงานเนี่ยครับที่ไปเก็บบนชั้นเนี่ยครับหล่นใส่ ก็คือไม่ได้หล่นใส่เต็มๆนะครับ ก็คือเหมือนมากระแทกแล้วตัวคุณแป้งเนี่ย หลุดออกมาได้ ตอนแรกก็คิดว่าโชคดีที่ไม่โดนหล่นทับมาทั้งชั้น ไม่งั้นคงไม่รอดแน่ๆ จากนั้นครับ ขับรถไป ก็มีการเฉี่ยวชนทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ จนตัวคุณแป้งเนี่ยรู้สึกว่า มันคือโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ แม้ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ แต่ก็เหมือนว่ามันจะบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น และความเจ็บที่เธอมีเนี่ย มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วหลังจากนั้นเองครับ ระยะเวลาผ่านไปกว่าครึ่งปีครับ ตัวคุณแป้งบอกว่าเธอเริ่มได้ยินเสียงครับ ในช่วงเวลากลางคืน เสียงเนี่ยมันดังมาจากในห้องนอนของเธอเองครับ เวลาที่เธอนอนอยู่ ไม่รู้ครับว่ามันคือเสียงอะไร ไม่เคยหาที่มาของมันได้ รู้แต่ว่าเวลาที่ตัวเองจะนอนไปแล้วเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงรบกวนอยู่เสมอ ทำให้ตัวเธอเนี่ยหลับไม่สนิทครับ ตื่นเช้าไปทำงานก็เพลียครับ เพลียเสร็จก็หงุดหงิดครับ ทำงานได้ไม่ดี ทุกอย่างของเธอเนี่ยเริ่มแย่ลงเรื่อยๆครับ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ยังโดนอยู่เสมอครับ นอนก็ไม่ค่อยหลับ แผลฟกช้ำก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้น จนแทบจะเต็มตัวครับ จนอยู่ๆตัวคุณแป้งเล่าให้ฟังครับว่า มันมาหนักสุดก็ในคืนหนึ่งครับ หลังจากที่ออฟฟิศเนี่ยมีงานปาร์ตี้ ก็เรียกได้ว่าคืนนั้นครับเป็นอีกหนึ่งคืนที่เป็นวันสำคัญครับ ซึ่งคนก็มักจะจัดปาร์ตี้ครับ บริษัทของเธอเองก็ไม่พลาดครับ จัดปาร์ตี้กัน ตัวคุณแป้งเนี่ยก็เข้าร่วมอยู่แล้วครับ ทุกคนในบริษัทก็เข้าร่วมกันหมด ก็ไปนั่งกินนั่งดื่มกันตามปกติครับ จนระยะเวลาเนี่ยก็ผ่านไป จนถึงช่วงกลางคืน จนถึงช่วงดึก ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านครับ ตัวเธอเองเนี่ยก็กลับมาในบ้านของเธอ หลังจากที่กลับมาถึงบ้านครับ ก็รู้สึกเพลียครับ อาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวจะเข้านอนครับ ตัวคุณแป้งเล่าให้ฟังว่าในคืนนั้นน่ะ ระหว่างที่เธอเข้านอนครับ เธอได้ยินเสียงเหมือนเสียงขูดกับพื้นครับ พื้นที่บ้านเนี่ยเป็นพื้นไม้ครับ เป็นไม้ที่ถูกปูแบบชิดกันไม้แผ่นหนาหน่อย มันจะมีเสียงเหมือนเล็บมาขูดที่แผ่นไม้ครับ คลืด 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 ดังอยู่อย่างนั้นครับ ตัวคุณแป้งเองเนี่ย ใจหนึ่งก็รู้สึกรำคาญนะครับ อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวมากๆ มันดูผิดปกติ ไม่รู้ว่ามันดังมาจากไหน ตัวเธอเองเนี่ยลุกขึ้นมาดูครับ หาสาเหตุของเสียงครับ ปรากฏว่าเธอเห็นครับ ว่ามีผู้หญิงอยู่บนพื้นในห้องนอนของเธอ แล้วเหมือนพยายาม ลากตัวเองไปกับพื้นครับเหมือนคลานไปครับ โดยการใช้เล็บจิกที่พื้นไม้เนี่ยครับ แล้วก็ดึงตัวเอง แต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่ามัน ติดล็อกอะไรสักอย่างนะครับตัวผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไปข้างหน้าครับ ก็ทำให้เล็บของเธอเนี่ยขูดไปกับพื้นไม้เสียงก็ดังคลืดคลืดคลืด ปลายเล็บของผู้หญิงคนนั้นก็เต็มไปด้วยเลือดครับ ตัวคุณแป้งได้ตกใจกรี๊ดออกมาสุดเสียงครับ แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็คิดว่าตัวเองฝันร้ายไป ก็ไม่เป็นไรครับ อีกวันหนึ่งก็ไปทำงานครับโดยสภาพที่โรยลาเลยครับทั้งเพลีย ทั้งเหนื่อยทั้งง่วง แต่ก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ จนเพื่อนในออฟฟิศครับทั้งที่สนิทและไม่สนิทนะครับรวมไปถึงหัวหน้าครับก็ต้องมาทักคุณแป้งครับว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงหลังๆเนี่ย ตัวคุณแป้งเองเนี่ยนอกจากจะเพลียแล้วเนี่ย ยังมีแผลฟกช้ำเต็มตัวไปหมด มีปัญหาอะไรหรือเปล่าบอกเพื่อนๆได้นะ ตัวคุณแป้งก็เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเอง ประสบพบเจอให้ฟังครับคือมันก็เป็นเรื่องปกติเออคนมัน เจอกับอุบัติเหตุเจอกับอะไรช่วงนี้ฝันร้ายบ่อยมันเลยเพลีย ทุกคนฟังมันก็ไม่ได้มีอะไรรู้สึกผิดแปลกครับก็เป็นกำลังใจให้คุณแป้งก็คอยดูแลคอยคุยครับ หาน้ำหาขนมให้กินในเวลาทำงานไป คุณแป้งก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย หลังจากนั้นเองครับ ตัวเธอก็จะขับรถกลับบ้านหลังจากที่เลิกงาน วันนั้นตัวคุณแป้งบอกว่าเธอเนี่ยเลิกงานดึกครับ ด้วยความที่ต้องอยู่ทำ โอ ที แต่ก็โชคดีนะครับ ในกรณีที่มีงานเหลือเยอะครับมันก็จะมีพนักงานหลายๆคนมาช่วยอยู่กันเคลียร์งานครับ ตัวเธอเองก็ไม่ได้อยู่ทำคนเดียว ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนครับ ก็ทำกันไปจนเวลาผ่านไป หนึ่งทุ่มก็แล้วสองทุ่มก็แล้ว สามทุ่มก็แล้ว จนงานเนี่ยไปเสร็จอยู่ที่ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครับ ตัวคุณแป้งกับเพื่อนๆเนี่ยก็โอ้โหเพลียกันเลยล่ะทำงานเยอะขนาดนี้ ก็ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มกันใหม่กลับบ้านไปพักผ่อนกันก่อน ทุกคนก็แยกย้ายกันครับ ตัวคุณแป้งเองเนี่ยก็ขับรถยนต์ส่วนตัวออกจากที่ทำงานมา เธอเล่าให้ฟังครับว่า ขับออกมาเนี่ย ได้ไม่นานครับ ตัวออฟฟิศที่ทำงานของเธอเนี่ยกับบ้านเช่าของเธอเนี่ย จะใช้เวลาขับรถอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับขึ้นอยู่กับว่ารถติดหรือเปล่า เส้นทางที่ผ่านเนี่ย ปกติก็จะมีรถอยู่ตลอดครับแต่ไม่รู้ว่าด้วยความที่วันนี้เธอเลิกงานดึกหรือเปล่า ถนนมันก็ดูโล่งไปหมดครับ รถที่เคยมีเยอะแยะหนาแน่นเนี่ย ก็ดูเงียบ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งที่เธอกลับดึก ก็จะเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ตัวคุณแป้งเล่าให้ฟังว่าเธอขับรถไปตามทางเดิม ที่เธอเคยชินนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ จนไปติดไฟแดงใหญ่ ก่อนที่จะเข้าไปโซนหมู่บ้านของเธอ คุณแป้งบอกว่าตอนที่ติดไฟแดงนั่นแหละครับ เธอเนี่ยก็มองดูทางดูถนนดูข้างทางดูอะไรไปเรื่อยครับ จากนั้นครับ ก็เห็นว่ากระจกส่องรถด้านหลังเนี่ย มันมีแสงวูบๆมา ตัวเธอเนี่ยก็คิดครับตอนแรกว่าอาจจะมีรถมาข้างหลังหรือเปล่า วิ่งมาเขาตบไฟสูงเขาทำอะไรหรือเปล่าเขาเลี้ยวเขา ขึ้นเนินก็คือคิดแบบนั้นครับ ในระหว่างที่คิดเนี่ยก็หันไปมองที่กระจกมองหลังด้วยครับ แล้วปรากฏว่าพอเธอหันไปเจอกระจกมองหลังครับ ตอนเนี้ยมันมีคนนั่งอยู่ที่เบาะหลังรถของเธอครับ เธอบอกว่าเห็นแค่แวบเดียวนะครับ แล้วเธอตกใจมากเหมือนกระตุกอะครับแล้วก็หันไปมอง ปรากฏว่าตอนที่หันไปมองเนี่ยไม่เจอใครแล้วครับ ตัวเองเนี่ยยังจำภาพได้ติดตาครับ ภาพที่เห็นคือก็เป็นชายหนุ่มวัยกลางคนนะครับ นั่งอยู่ข้างหลังเยื้องกับเบาะของเธอ ท่าทางของเขาคือก็คือพยายามชะเง้อมองมาด้านหน้า ตอนนั้นน่ะตัวเองสั่นกลัวไปทั้งตัวครับไม่รู้จะทำยังไง และก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย ท้ายที่สุดครับเมื่อไฟเขียวมาก็ต้องออกรถไปครับ ขับรถไปจนถึงบ้านครับ ลงจากรถเสร็จปุ๊บก็พยายามดูให้ดีครับตอนแรกพยายามทำใจดีสู้เสือครับอาจจะเป็นคนแอบขึ้นรถหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ดูไปดูมาท้ายที่สุดก็ไม่มีใครครับ จนคิดว่าตัวเองเนี่ยทำงานหนักอาจจะตาฝาด แล้วก็ยอม เข้าไปในบ้านอาบน้ำพักผ่อนครับ หลังจากนั้นเองครับตัวคุณแป้งบอกว่าเธอมักจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นก่อนกลับบ้านออกบ้านตอนกลางวันตอนกลางคืนครับ มักจะเห็นคนแปลกหน้ามักจะเห็น เรียกว่าคนก็ไม่ถูกครับคุณแป้งบอกว่าเหมือนจะเป็นวิญญาณมากกว่า บางครั้งมาในรูปแบบที่ดีก็ดีไปครับบางครั้งมาเละๆมาหักๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน เธอก็ไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอจากคนที่ไม่เคยเห็นอะไรเลยครับ กลับต้องมาเห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆ ทำตัวไม่ถูกครับ จนเธอเองเนี่ย อดไม่ไหวครับ ก็เจอแบบนี้ไปเป็นเดือนสองเดือนครับ เจอบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนแทบจะเห็นทุกวันครับ ตัวคุณแป้งเนี่ยบอกว่าเจอแทบจะไม่ซ้ำเลย บางทีมาเป็นแบบเด็ก บางทีมาเป็นแบบผู้ใหญ่ บางทีมาเป็นแบบคนแก่ มาในรูปลักษณะต่างๆ จนท้ายที่สุดครับ ตัวคุณแป้งเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้กับเพื่อนที่ทำงานครับ เพื่อนที่สนิทของเธอมีอยู่หนึ่งคน ปรากฏว่าเพื่อนที่สนิทของเธอเนี่ยก็แนะนำครับว่าลองไปหาพระดูไหม วัดนี้วัดนี้สิ บ้านของเราเนี่ยนับถือ ท่านอาจจะช่วยอะไรได้ ตัวคุณแป้งตอนแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ ตัวเองเนี่ย ก็ไม่เคยมีความเชื่อด้านนี้มาก่อน แต่ณเวลาเนี้ยจะไม่เชื่อก็ไม่ได้ครับ เพราะเห็นบ่อยเหลือเกิน คิดว่าเพลียเนี่ยก็คงเกินไปครับ บางครั้งเห็นตั้งแต่เช้าเลยก็คงไม่ใช่ ท้ายที่สุดครับ ก็เลยตัดสินใจครับ ไปหาพระตามที่เพื่อนแนะนำครับ เมื่อไปถึงครับก็มีการสนทนากันเล็กน้อย เล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ ว่าตัวเองเนี่ยเจออะไรมา พระท่านก็พูดคุยตามปกติครับ แล้วอยู่ๆก็ถามถึงกำไลข้อมืออันนั้นครับ ซึ่งตัวคุณแป้งเนี่ยยังใส่ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะคิดว่ามันก็ยังเป็นกำไลนำโชคของเธออยู่ ตัวคุณแป้งก็บอกพระไปตามตรงครับว่าเธอเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ว่ากำไลชิ้นเนี้ย มันมาจากไหน เพราะว่าเธอเนี่ยได้มาในช่วงเวลาที่เป็นวันเกิดของเธอแล้วของขวัญเนี่ยได้มาหลายชิ้น จนเธอเองก็ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครบ้าง อย่างชิ้นเนี่ยเธอไม่รู้ พระท่านก็ ไม่พูดอะไรครับ บอกคุณแป้งว่าขอให้ถอด ออกมาดูหน่อยได้ไหม คุณแป้งก็ถอดครับ แล้วก็ยื่นให้พระท่าน พระท่านก็หยิบ จากพื้นขึ้นมาครับ แล้วก็ดู จากนั้นก็เหมือนทำหน้าแบบ ตึงๆนิดหนึ่งครับ บอกกับคุณแป้งว่า กำไลอันเนี้ย เอาไปไว้ในบ้านนั่นแหละ แต่ว่าไม่ต้องใส่ ให้ไปวางไว้กับโซนพวกพระพวก เครื่องรางอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านนั่นแหละ วางไว้เฉยๆ จากนั้นก็ทำการผูกข้อมือ แล้วก็มีการสวดเหมือนเรียกขวัญให้กับคุณแป้งครับ ตัวคุณแป้งก็คิดอยู่ว่า แค่นี้คือเรียบร้อยแล้วเหรอ เธอเองก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไหม แล้วกำไลชิ้นเนี้ย เกี่ยวข้องยังไง จากนั้นครับ แม้ว่าเธอจะคิดแบบนั้น แต่เธอก็ยังเชื่อคำของท่านพระอาจารย์ท่านเนี้ยครับ ก็คือเอากำไลเส้นเนี้ย ไปวางไว้ ในที่ที่เป็นมุมพระของบ้านเธอ จากนั้นตัวเองก็มาเข้านอนตามปกติในคืนวันนั้น คุณแป้งบอกว่าในคืนนั้นเลยครับ เธอรู้สึกว่าเธอหลับได้สนิทมากๆเลย แต่ หลับสนิทไม่สุดครับ ตัวเองเนี่ยอยู่ๆได้ยินเสียงครับ เสียงร้อง เสียงโหยหวน เสียงอะไรที่มันดูผิดแปลกจากธรรมชาติครับ ตัวเองเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็ ยังคงได้ยินเสียงนั้นอยู่ครับ ก็พยายามหาที่มาของเสียงครับว่ามันคืออะไร ใจหนึ่งก็กลัวครับ อีกใจหนึ่งก็สงสัย ตัดสินใจไล่เปิดไฟจนทั่วทั้งบ้านครับ หาต้นตอของเสียง แล้วปรากฏว่า ได้ยินเสียงดังมาจากในห้องพระครับ ห้องที่เก็บกำไลเส้นนั้น ตัวคุณแป้งก็ ตัดสินใจครับว่า เออ เป็นไงเป็นกัน ขอเข้าไปดูหน่อย จะได้หายสงสัย หลังจากที่เปิดประตูห้องพระไปครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าห้องพระของคุณบ้านคุณแป้งเนี่ยครับ ไม่ใช่ห้องที่ใหญ่มากนะครับ ก็จะเป็นห้องลักษณะเหมือน สองคูณสอง เมตร ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีชั้นวางพระอยู่ทางด้านขวามือ ถ้าเปิดประตูไป จะเห็นชั้นวางพระอยู่ทางด้านขวามือ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นลานเหมือนให้เล็กๆให้นั่งไหว้ได้ เลยจากแท่นพระไปเลยจากที่นั่งไป ก็จะเป็นหน้าต่างหนึ่งบานครับ เป็นหน้าต่างกระจกแบบขุ่นๆครับ ตัวคุณแป้งบอกว่าหลังจากที่เธอเปิดออกไปเนี่ยครับ สิ่งที่เธอเห็นก็คือ พระเนี่ย ก็ยังอยู่ที่เดิม กำไลเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิม ทุกอย่างในห้องเหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่แปลกก็คือหน้าต่างบานนั้นครับ เธอบอกว่ามันไม่ใช่หน้าต่างใสนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันขุ่นเนี่ยครับ แล้วมันมีแสงจากถนนครับสาดเข้ามา สิ่งที่คุณแป้งเห็นก็คือ เหมือนมีคนครับ หลายๆคน เธอบอกว่านับไม่ถ้วน ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับ เอามือมาแปะมาเคาะกระจกครับ หน้าแนบกระจก ร้องครวญคราง ร้องโหยหวนกัน เหมือนอยากจะเข้ามาในห้องพระห้องนี้ให้ได้ ตัวคุณแป้งเห็นภาพแบบนั้นนี่ ช็อกครับ คือ ช็อกในขณะที่ว่าตัวเธอเนี่ย ไม่รู้เลยว่าหมดสติไปตอนไหน หรือว่าตอนนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง รู้ตัวอีกทีคือก็คือ ตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นบนทางเดิน ของบ้านตัวเองนี่แหละ หน้าห้องพระ แล้วก็เช้าแล้ว แสงแดดเนี่ยสาดส่องเข้ามาแล้ว ตัวคุณแป้งบอกว่าหลังจากที่เธอลุกขึ้นมาเนี่ย ขนลุกไปทั้งตัวครับ กลัวมากๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันทำงานด้วย เธอตัดสินใจที่จะลางานครับ แล้วก็เอากำไลเส้นเนี้ยกลับไปหาพระท่านเดิม จากนั้นก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้กับพระอาจารย์ท่านฟังครับ พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า กำไลเส้นนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นของนำโชค เพียงแต่ว่ามันไม่ได้นำแค่โชคดี มันนำ ภูตผีวิญญาณตามติดมาด้วย เหมือนกับว่าถ้าคุณได้โชคดีแล้วหนึ่งครั้งสองครั้ง คุณก็ต้องมีการ ช่วยนำโชคไปให้คนอื่น ถ้าเกิดคุณแป้งเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญอยู่เสมอ ก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าถ้าคุณได้โชคดี คุณทำบุญส่งให้กับวิญญาณที่มาช่วยคุณ มันก็จะส่งผลดี แต่คุณแป้งเนี่ยได้รับโชคดีมาแล้วหลายครั้งครับ แต่เธอเองเนี่ยไม่เคยทำบุญไม่เคยทำอะไรเลย วิญญาณที่มาช่วยส่งเสริมโชคดีให้กับเธอเนี่ย จึงตามติดเธอมา มาเรียกร้องขอ คืนความ ช่วยเหลือที่เคยช่วยคุณแป้งไว้ คุณแป้งได้ยินแบบนั้นก็โอ้โห ด้วยความที่เธอเองก็ไม่รู้ครับ แล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องทำบุญไปให้วิญญาณเหล่านี้ แต่ท้ายที่สุดถึงยังไงครับ ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่คิดครับว่าจะเอาเส้นสร้อยเส้นนี้กลับมาแล้วล่ะ ก็ ไหว้พระอาจารย์ครับ ขอถวายให้กับวัดเลยละกัน เพราะเธอเองเนี่ย ถ้าโชคดีแล้วจะต้องมีวิญญาณตามติดแบบนี้ สู้กลับไปเป็นตัวเองเหมือนเดิมดีกว่า แบบกลางๆไม่ต้องโชคดีโชคร้าย ก็ดีอยู่แล้ว หลังจากนั้นเองครับที่ตัวคุณแป้งได้นำสร้อยเส้นเนี้ยไปถวายให้กับพระเสร็จครับ เธอบอกว่าชีวิตเธอหลังจากนั้นเนี่ย ก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากครึ่งปีกว่าที่ผ่านมา ณ ตอนนี้ไม่มีโชคดีโชคร้าย ไม่มีผี ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ตัวเธอเองเนี่ยกลับมาคิดอย่างหนึ่งครับว่า ใครกันนะที่เป็นคนส่งสร้อยเส้นนี้ เป็นของขวัญวันเกิดให้กับเธอ ซึ่งก็พยายามหาข้อมูลนะครับ ว่าใครเป็นคนเอามาให้ไล่ถามในออฟฟิศแล้วก็ตามครับ แต่ท้ายที่สุดครับ ตัวคุณแป้งก็ไม่รู้ครับ ว่าที่มาของสร้อยเส้นนี้ ใครเป็นคนเอามาให้เธอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเรื่องผี อยากจะฟัง อยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ กับเรื่องสยองในห้องมืด